ณวันที่อัดคลิปอยู่นี้ ผมน่าจะเป็นคนไทยคนแรกๆที่ได้จับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra มือถือตัวท็อปรุ่นล่าสุดจากทาง Samsung คลิปนี้โคตรพิเศษ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มือถือเครื่องนี้จะเปิดตัววันที่ สิบแปด มกราคมที่อเมริกา ขอแอบ spoil นิดนึง เดี๋ยวผมอ่ะก็จะไปงานเปิดตัวเหมือนกัน
เอ้าคุณไปอเมริกาเหรอ
เออ
ทำไมผมไม่รู้อะ
เอ้าไม่ได้บอกเหรอ
เออ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะไปงานเปิดตัวที่อเมริกา และเดี๋ยวผมจะไปทำคอนเทนต์ที่นั่น จะมีคอนเทนต์แล้วก็จะมี stream ให้ดูด้วยครับ ยังไงอย่าลืมติดตามที่ช่องผมนะครับ แต่ตอนนี้ครับ เราได้จับมือถือตัวท็อปเป็นคนแรกๆของประเทศ อ่ะ พี่ให้ดิวลองจับ
ปั๊บ
นี่
อ่า
คนแรกๆของประเทศนะครับ
เฮ้ยนี่ผมติด top ประเทศแล้ว
ติด top ประเทศเลยคนที่ได้จับเครื่องนี้
เฮ้ย
คนอเมริกายังไม่ได้จับเลย
เฮ้ยนี่ผมเป็นวัยรุ่นอเมริกาแล้วแน่เลย
<laughs> และในเมื่ออยู่ในมือเกมเมอร์อย่างเรานะครับ วันนี้ผมจะมา test ให้ดูมือถือตัวท็อปของ Samsung ประสบการณ์ในการเล่นเกมจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ <laughs> ถ่ายรูปดูที่ภายนอกกันก่อนนะครับ ดีไซน์นะครับก็คล้ายๆกับตัวเก่าเลย อันนี้คืออ่ะผมเทียบให้ดูนะครับ อันนี้คือ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ยังคงใช้แบบคอนเซปต์เดิมนะครับผม ที่ต่างนี่ด้านบนนี่เหมือนจะมีรูสองรู ผมเดาว่าน่าเป็นรูไมค์นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับผม ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างที่ต่างคือรูลำโพงนะครับ มีการดีไซน์ใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ดูเผินเนี่ยเหมือนแทบจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนที่ต่างจริงๆนะครับ คือนี่ครับขอบจอครับ อันนี้คือตัว เอส ยี่สิบสาม นะครับ ตัว เอส ยี่สิบสาม เนี่ยขอบจอเขาจะโค้งๆนะครับ แต่ว่าตัว เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยขอบจอก็จะไม่โค้งแล้วนะครับ ส่วนตัวผมชอบจอที่ไม่โค้งมากกว่านะ พอจอโค้งอ่ะตอนเราเล่นเกมอ่ะมันแอบเล่นไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ มันรู้สึกกับจับได้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ feeling ในการจับถ้าให้เทียบกันเนี่ยผมชอบแบบ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มากกว่า และนี่ครับขอบจอนะครับเป็นแบบไทเทเนียมนะครับก็ให้ความรู้สึกแบบหรูหรามากขึ้นนะครับให้สัมผัสที่ดีมากขึ้น ผมว่าเล่นเกมถนัดมากขึ้นนะครับ ดีไซน์โดยรวมภายนอกนะครับผมชอบมากกว่า เอส ยี่สิบสาม นะครับผม แต่ว่านั่นคือเรื่องของภายนอกครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงสเปคภายในกันดีกว่า ชิปเซตตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สาม ถ้าพูดถึงชิปเซต Snapdragon เนี่ยรับประกันได้เลยว่าไว้ใจได้ เพราะเป็นชิปเซตที่อันดับต้นๆของโลกแล้วนะครับ เป็นที่ยอมรับกันอย่างมากมายในมือถือ Android และนี่คือ Gen สาม รุ่นล่าสุดนะครับที่มี ซี พี ยู เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นจากรุ่นก่อนเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จี พี ยู แรงขึ้นอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างหนึ่งคือ เอ็น พี ยู แรงขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะงง
เอ็น พี ยู คืออะไรอะ
อันนี้อาจจะเนิร์ดๆนิดนึงนะ เอ็น พี ยู คือหน่วยประมวลผลนะครับที่ใช้สำหรับการประมวลผล เอ ไอ อ่าโทรศัพท์จะมีการประมวลผล
อ๋อ
เอ ไอ
อ่าอ่า
อาจจะงงว่าเอามาใช้ทำอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิป สเปคอื่นๆนะครับก็แรมนะครับให้มาถึง สิบสอง จิก
เฮ้ยเยอะ
จอเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มีค่าความสว่างสูงถึง สองพันหกร้อย นิต นี่เลย ฟืบ สว่างจัด ยิ่งจอเราสว่างครับ ยิ่งทำให้เราสู้แสงกลางแจ้งได้ เล่นกลางแจ้งได้หน้าจอไม่ drop ครับ แบตเตอรี่นะครับ จัดมาจุกๆถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ และมาพร้อมกับฟีเจอร์ Port ยู เอส บี Power Delivery ที่สามารถชาร์จไปเล่นไปได้ โดยแบตไม่ร้อน
แล้วมันคือยังไงแบตไม่ร้อนเนี่ย
คือระบบเนี้ยมันจะชาร์จโดยที่ไม่ผ่านตัวแบตเข้าเครื่องโดยตรง
อ๋อ
ถ้ามันผ่านตัวแบตปุ๊บแบตจะร้อนระหว่างชาร์จอ่า
ร้อน อาเครื่องก็จะร้อนไปด้วย
ใช่พอเครื่องร้อนปุ๊บเราอาจจะเล่นเกมกระตุกแต่นี่แบตจะไม่ร้อนเพราะว่ามันจะเข้าเครื่องโดยตรงเพราะระบบ
อ๋อ
Vapor Chamber ที่ใหญ่ขึ้น หนึ่งจุดเก้า เท่าทุกที่ผมเล่นเกมในเครื่อง Samsung เนี่ยก็ไม่ค่อยจะร้อนอยู่แล้วนะและนี้ครับยังระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นอีกเราสาธยายมามากพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป test เล่นเกมกันดีกว่า และตอนนี้ครับผมก็ปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ frame rate จะตกหรือเปล่าเครื่องจะร้อนไหมนะฮะและผมทำการอัดหน้าจอไปด้วยนะครับและดิวกำลังเล่นอยู่ในเครื่อง เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับเดี๋ยวผมก็ให้น้องอาจอยเหมือนกัน
ได้
เดี๋ยวเรามาเทียบกันว่าเป็นยังไงสีสันตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะสวยสดงดงามนะจากที่ผมดูนะครับเริ่มเกมกันแล้วครับนี่ฮะ frame rate นะครับ frame rate เปิดได้ หกสิบ frame rate นะครับผมแล้วก็จอก็คือจอไม่โค้งแล้วนะครับเป็นจอแบบเรียบๆแบบนี้อ่าต่างไหมรู้สึกต่างปะ
ต่าง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มเลยดีกว่าฟาร์มก่อนอันดับแรกผมก็เล่นนาคอสนะครับผมอยากให้เห็นแบบความพิ้วคือถ้าเราเล่นตัวพิ้วๆแล้วมันเล่นได้แสดงว่ามันแบบมันลื่นมันลื่นโอ้แต่ภาพสวยจริงไอ้น่าจะตายเฮ้ยอ้อยมาอ้อยมาอ้อยมาพี่พี่ว่าพี่ไหวพี่ว่าพี่ไหวพี่พี่งัดหนึ่งทีพี่งัดหนึ่งทีชบชึบชึบชึบเร็วกว่านี้เออสุดยอด
กำลังไป มาแล้ว มาช่วยึแล้ว เออ เฮ้ยเมจมันมา ช่วยด้วย
สุดยอดมากน้องฟาร์มก่อนข้างล่างว่าง
โอ้โฮ
เกิดอะไรขึ้น
มันวิ่งเข้ามา ไอ้มูราดอะวิ่งเข้ามาแล้วก็ execute เลย
<laughs> มันฟาร์มปะดักฟาร์ม
นี่ไง อ้อย
อ้อยอ้อย
เป็น skill เด็กไป
ไปแล้วใช้ skill แล้วปุ๊บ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 หนีหนีหนี
เฮ้ย อุ๊ย มันอัลติหนี คุณไปก่อน
อืมไปดีกว่าเฮ้ยแต่เมื่อกี้มีจังหวะฟงจังหวะไฟคือไม่กระตุกเลยนะ frame rate นะครับถ้าที่ผมเห็นตอนนี้นะครับก็วิ่งอยู่ที่หกสิบแบบนิ่งๆเลยนะครับมองมองอยู่มองมองเอ้ยมันเปรี้ยวเหรอ
โอ้โฮโอ้ย มันเปรี้ยวมาก เฮ้ย มันจะโดนผม โอ้โฮ คุณ
แต่พี่งัดสองสยองขวัญ
เอาเลยเอาหมด เอาหมด
ปึ๊บ slow
เฮ้ย ข้างหลัง
ตัวนี้แล้วกันฉับเรียบร้อยเออ
เอ๊ย ไม่มีใครตายนะ
ฮะ
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตายแล้วดิวอะตายไหม
ใช่ครับ ผมไอ้นี่อยู่เปิดโหมด sleep
<laughs> สลีปกับบ่อ <laughs> อุ้ยตาย
อุ๊ย เกือบ เฮ้ยโดด
ช่วยหน่อยเอ
ผลักแล้ว
อ
เฮ้ย รอเลี้ยวมา
พี่ไปละพี่ไม่อยู่ละอยู่ไม่ได้ไปก่อน
โอ้โฮเพื่อนตาย
ถ้าที่ผมลองเล่นดูนะก็ลื่นๆมากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมลองสลับเครื่องเล่นกับน้องดูดีกว่า
อาได้
ว่าจะให้ความรู้สึกเป็นไง
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมลองมาเล่นเครื่องของน้อง
ตอนนี้ผมเล่น เอส ยี่สิบสี่ นะ
ชึบชึบยังไงยังไงปลาใส่อืมปลาใส่เป็นไงบ้างครับน้องดิวจับเครื่องนั้น
ผมชอบมาก
ผมชอบมาก
อุ๊ย
ต่างไหมรู้สึกต่างจากเครื่องนี้ไหม
ผมว่าต่างนะ
ต่างไง
แป๊บนึงกำลังไป
เฮ้ยดิวพี่ดูว่าพี่ฟาร์มพี่ตีคิว
ครับผม <laughs> เมื่อกี้ผมก็วิ่งไปเลนกลาง
<laughs>
มาดิ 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 เพื่อนอะ มา มาตายแล้ว
เอากลับมาเลยเอากลับมาเลย
<chuckles>
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะเป็นไงบ้างเมื่อกี้ลองเล่น
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมไฟสองต่อเฮ้ย เดี๋ยว
อันนี้ผมว่าไม่ได้อยู่ที่มือถือแล้ว อยู่ที่คนแล้วอ่ะเป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้ลองจับดู
เฮ้ย ผมชอบ ชอบนะ ผมว่ามันลื่นแล้วก็ ผมว่ามันทันใจ
ตรงกลางนี่ยังไงดีโอ้แต่พี่ไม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 ่มีบูอ่ะแต่พี่ว่าพี่งัดมันได้อุ๊ยงัดสอง
อุ๊ย หมดหมด
อู้สวยจัด
หมด
สวยจัดไอ้เหี้ยจะตายอืมแล้วมันตายไหม
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะมันไม่ตายทั้งตัวเลย
ทำไมล้อเลี้ยวมันแรงจังวะ
เดี๋ยวแล้วพี่งัดสองโคตรสวยเมื่อกี้
เอ้ย ได้หนึ่ง สวย
สองแบบตึงๆ
เวอร์
สวยจัด
เออ คุณไปหาคุณอะ ตัวหนึ่งน่าจะอ้อยด้วย อุ้ย เอ้ย
เอ้ยเย้ยไม่ทันนิดเดียวกำลังมากำลังมาช็อตนี้ยังไงปาดหนึ่งทีตึงๆชึบชึบปาดหนึ่งทีเขาให้เรียบร้อยอู้แรงจัดเฮ้ยบุลาดเกือบไปนะโอ้ชิดโดนเอลสูเฉยเย้จบแล้วชนะเฉย
แน่นอน
ความรู้สึกหลังจากได้เล่นเครื่องนี้นะครับผมถ้าที่ผมลองเล่นดูนะครับ frame rate ไม่ตกเลยนะฮะนี่คือผมเปิดสุดหมดทุกอย่างเลยนะครับ frame rate เดี๋ยววิ่งหกสิบแบบนิ่งๆเลยแล้วก็เครื่องนะครับตอนที่เล่นเล่นอยู่อ่ะอ่ะจะบอกว่าไม่ร้อนเลยก็อาจจะดูเวอร์เกินไปใช้คำว่าอุ่นแบบอุ่นแบบเบาๆอ่ะไม่ได้ร้อนมากไม่ได้ร้อนแบบร้อนจัดนะครับแบบเป็นอุ่นแบบอุ่นเบาๆประมาณนี้นะครับแบบอุ่นแบบทั่วๆทั้งเครื่องแบบเบาๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมลองสลับเล่นกับน้องดูเทียบกับเครื่อง เอส ยี่สิบสาม นะครับการตอบสนองผมรู้สึกว่าไวขึ้นรู้สึกว่าเอ้ยมันตามนิ้วมากขึ้นลื่นมือมากขึ้นนะครับผมก็ให้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ที่ดีขึ้นนะฮะเล่นได้สนุกขึ้นและแบตเครื่องนี้ครับให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแบตเยอะเล่นได้นานผมว่านี่ก็คือสิ่งที่เกมเมอร์ส่วนใหญ่ต้องการแบตเยอะๆเครื่องไม่ร้อน frame rate ไม่ drop ตอบสนองไวๆนะครับผมว่าอันนี้ก็ครบเครื่องแล้วก็อย่าลืมครับอันนี้คือผมอัดหน้าจอไปด้วยมาครบเครื่องขนาดนี้ครับบอกได้เลยว่าของมันต้องมีครับแต่นี่ครับคือส่วนหนึ่งของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เท่านั้นนะครับเพราะจุดที่พีคจริงๆของเครื่องนี้มันคือมือถือที่จะพาเราเข้าสู่ยุคใหม่อย่าง AI Phone
เอ้ย
เคยได้ยินใช่ไหม เอไอ
ไม่เคยได้ยิน
Phone ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมครับว่า AI Phone คืออะไร Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับเขาจะมาพร้อมกับ Galaxy เอ ไอ ที่จะเข้ามาช่วยให้ประสบการณ์การใช้ชีวิตดีมากขึ้นแต่น่าเสียดายครับผมยังไม่ค่อยรู้ลึกสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอไปลองเล่นดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเต็มๆให้ดูแต่ขอแอบ spoil อีกนิดนึง เอ ไอ กับมือถือรวมกันเนี่ยมันว้าวมากรอติดตามอย่างใกล้ชิดได้เลยครับกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย